สวัสดีค่ะ เจอกับครูพิลาอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเจอหน้ากันเราต้องทำยังไงก่อนคะเด็กๆ ต้องสวัสดีใช่ไหมคะ อ่า งั้นเด็กๆพนมมือขึ้นสวยๆแบบนี้เลย แล้วสวัสดีคุณครูพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่า สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น เรามาเต้นประกอบเพลง ล้างมือสู้โควิดกันนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ แล้วมาเต้นพร้อมๆกับครูพิลากันนะคะ
ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
โยกซ้ายโยกขวาแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอคกสาก พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอครกสาก อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
มะละกอครกสากแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือนั้นไปขุดดินอยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกพามือนั้นไปขุดดินอยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกอย่าเอามือสัมผัสจมูก
อย่าเอามือสัมผัสจมูก
พรวนดินรีบปลูกแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือไปจับอะไรพวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากพามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปา ก แค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
แค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
โควิดระบาดล้างมือไวๆ
ถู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 
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ เพื่อสุขอนามัยที่ดี และที่สำคัญเชื้อโรคจะได้ไม่เข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยในการเล่น ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคม ความปลอดภัยในการใช้ยา ความปลอดภัยบนท้องถนน และความปลอดภัยของตนเองจากผู้อื่น ว้าว น่าสนุกมากเลย เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนสามเรื่องกันก่อนนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ความปลอดภัยในการเล่น ความปลอดภัยในการเล่นนั้น สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ เล่นด้วยความปลอดภัยค่ะ เล่นอะไรบ้างนะ นั่นก็คือการเล่นเครื่องสนามค่ะเด็กๆ เช่น การเล่นชิงช้า ต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ห้ามยืนบนชิงช้านะคะ เด็กๆต้องนั่งให้เรียบร้อย จับเชือกให้แน่น แล้วค่อยแกว่งนะคะ การเล่นสไลเดอร์ก็เหมือนกันค่ะ ระหว่างที่เพื่อนลื่นลงมา เด็กๆควรจะรอให้เพื่อนลื่นลงไปให้เสร็จก่อน แล้วหนูค่อยลื่นลงตามลงมานะคะ ทำได้ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะ เรื่องที่สอง ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคม ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า สาระที่ควรเรียนรู้คือ การป้องกันอันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เด็กๆเล่นได้ไหมคะ เล่นไม่ได้เลย เพราะจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ไฟอาจจะช็อต อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ความปลอดภัยในการใช้ของมีคม สาระที่ควรรู้คือ การป้องกันอันตรายจากของมีคม อะไรบ้างนะที่เป็นของมีคม อ่า ก็จะมี กรรไกร คัตเตอร์ มีด ตะปู ไขควง และสิ่งของอื่นๆด้วยนะที่เป็นของมีคมนะคะ เด็กๆจำไว้เลยว่าของมีคมเหล่านี้ห้ามเด็กๆเล่นเด็ดขาดนะ เพราะจะเกิดอันตรายได้นะคะ เรื่องที่สาม ความปลอดภัยของตนเองจากผู้อื่น เด็กๆคะ เวลาที่เด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือผู้ปกครองในสถานที่สาธารณะ เวลาเด็กๆเจอคนแปลกหน้าเนี่ย ให้เด็กๆพยายามเดินหนีนะคะ อย่าเข้าไปใกล้ ไม่อย่างนั้นเด็กๆจะเกิดอันตรายได้นะคะ แล้วเวลามีคนแปลกหน้าเอาขนมหรือของเล่นอะไรมาให้เด็กๆ ห้ามเอาเด็ดขาดนะคะ เพราะเขาจะพาเราไปที่ไหนก็ไม่ทราบค่ะ ทางที่ดีนะคะ ให้เด็กๆอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองกันดีกว่านะคะเด็กๆ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองด้วยนะ การบ้านนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองอย่าลืมให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนด้วยนะคะ ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนก็ได้จบลงกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกและได้ความรู้กันมากมายกันเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมคะ ก่อนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืมสวมแมสและพกเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนปลอดภัย สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย